ปืนใหญ่ใกล้ปิดดีลมิไคโล มูดริกได้แล้ว สโมสรอาร์เซนอลและชัคตาร์ โดเนตบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวของมิไคโล มูดริก แข้งดาวรุ่งทีมชาติยูเครน จากรายงานระบุว่าการเจรจากำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อย่างไรก็ตามมูดริกนักเตะทีมชาติยูเครนรายนี้ ถูกมองว่าเป็นส่วนที่ขาดหายไปหลังจากกาเบรียล เชซุสได้รับบาดเจ็บในตัวเลือกเกมรุกของมิเกล อาร์เตต้า จนได้ทำการยื่นข้อเสนอราคาถึง2ครั้ง แต่โดนปฏิเสธจากชัคตาร์ที่ต้องการค่าตัวนักเตะที่ 88 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,500 ล้านบาท แต่ล่าสุดรูดี้ กาเลตินักข่าวชาวอิตาลีรายงานว่า ตอนนี้ตกลงค่าตัวได้แล้วระหว่างทั้งสองทีม และการแจ้งว่าค่าธรรมเนียมรวมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์หรือราว 3,200 ล้านบาท